เบิ่งแพะชนกันดูสิตายวะเนี่ยมึงดูนะ มันเป็นอิหยังกันเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชม มื้อนี้ยามมื้อเช้า เบิ่งแพะชนกัน มันรุ่นเดียวกันเด้นี่ เบิ่งดูพุ่นน่ะถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ เบิ่ง สิออกกันบ่ถ้าเราบ่ไปห้ามมัน เล่นกันแรงคัก มันเล่นนี่ว่ามันสู้กันอีหลี บ่ห้ามมันสิตายบ่นี่ ต้องไปห้ามมันบ่ นี่น้อยๆก็อยู่นี่น้อยๆ เดี๋ยวสิเข้าไปห้ามมันอยู่